จะไม่บีบสิวเองอีกแล้ว มันไม่ทันแล้ว เริ่มเป็นสิวตอนต้นปีค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากๆค่ะ แล้วเหมือนเราแพ้อากาศด้วย พอขึ้นปุ๊บแล้วมันมันมืออะค่ะ แล้วก็บีบแคะแกะเกาจนมันรักษายากแล้วอะค่ะ
น้องวิวนะครับมีปัญหาสิวอุดตันทั่วหน้าโดยเฉพาะตรงกรอบหน้านะครับเป็นสิวอุดตันหัวปิดสำหรับน้องนะครับหมอจะแนะนำเป็นโปรแกรม Light Clear นะครับก็จะมีเจ็ดขั้นตอนนะครับมีพบหมอฉีดสิวกดสิวฉายแสงมาร์กหน้าแล้วก็มีการรับยานะครับ
กรอบหน้าตรงนี้ค่ะ มันจะมีรอยเยอะ แล้วก็มีตรงนี้ที่เป็นจุดใหญ่ๆเด่นๆที่แกะเองอะค่ะ ตอนนี้ก็คือจางลงไปแทบจะไม่เห็นรอยเดิมแล้วค่ะ หลังจากที่หน้าดีขึ้นทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้น เพื่อนทักมาถาม เฮ้ย ไปรักษาที่คลินิก Attitude มาใช่ไหม คอร์สแบบไหน ขอคำแนะนำได้ไหม เราก็บอกเพื่อนว่าเออมาเหอะ เธอดูหน้าฉันแค่นั้นแหละ ไม่ต้องพูดเยอะ สวัสดีค่ะ ชื่อวิวนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นอินฟูค่ะ เริ่มเป็นสิวตอนต้นปีค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นน่ะฝุ่น พี เอ็ม เยอะมากๆค่ะ แล้วเหมือนเราแพ้อากาศด้วยส่วนหนึ่ง พอฝุ่นเยอะแล้วเราก็แต่งหน้ามันหมักหมมอะค่ะ เราก็ใส่แมส พอใส่แมสแล้วสิวอะค่ะ มันขึ้นตรงกรอบหน้าบริเวณที่เราใส่แมสอะค่ะ พอขึ้นปุ๊บแล้วมันมันมืออะค่ะ แล้วก็บีบแคะแกะเกาจนมันรักษายากแล้วอะค่ะ เวลาที่เราถ่ายรูปหรือว่าไปคาเฟ่ไปเจอลูกค้าไปเจอเพื่อน เรารู้สึกว่ามันไม่มั่นใจอะค่ะ ต่อให้จะแต่งหน้าแบบดีแค่ไหนมันก็ยังเห็นได้ชัด เพราะว่ามันเป็นรอยที่มันใหญ่มากๆ สิวมันปูดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทั้งมีรอยแผลเป็น เราก็จะใส่แมสอยู่ตลอดเวลา พอใส่แมสแล้วสิวมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คือจะไม่แกะจะปล่อยให้มันขึ้นอยู่อย่างนั้นนะคะ มันไม่ทันแล้ว
น้องวิวนะครับมีปัญหาสิวอุดตันทั่วหน้าโดยเฉพาะตรงกรอบหน้านะครับเป็นสิวอุดตันหัวปิดซึ่งถ้ากดผิดวิธีเนี่ยก็จะทิ้งรอยได้นะครับเหมือนที่น้องเคยกดเองจนกลายเป็นรอยดำสำหรับน้องนะครับหมอจะแนะนำเป็นโปรแกรม Light Clear นะครับก็จะมีเจ็ดขั้นตอนนะครับมีพบหมอฉีดสิวกดสิวฉายแสงมาร์กหน้าแล้วก็มีการรับยานะครับโดยหมอจะจ่ายยาเนี่ยเป็นยาสำหรับละลายหัวสิวแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวเพื่อที่จะให้สิวได้ยุบไวๆนะครับส่วนรอยสิวนะครับถ้าอาการสิวดีขึ้นอยากให้ทำเลเซอร์นะครับแนะนำเป็นโปรแกรม Q Switch Laser นะครับประมาณห้าครั้งนะครับช่วยลดรอยดำเข้มๆที่น้องกลางวันอยู่จะได้ดีขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ที่รักษาสิวมานะคะ รู้สึกว่าสิวลดลงเยอะมาก เพราะว่ามากดแต่ละครั้งอะสิวที่กดออกไปได้ก็คือเยอะเลยค่ะ ทั้งสิวหัวที่เป็นอุดตันเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก ตอนนี้ก็คือแบบเหลือน้อยมากๆ ตอนแรกจะมีทั้งสิวอักเสบ สิวอุดตัน แล้วก็มีสิวผดด้วยค่ะ เพราะว่าเรา ใส่แมสเนาะแต่หลังๆก็คือดูแลผิวให้ดีขึ้น กดเองกับกดที่คลินิก กดเองน่าจะเจ็บกว่าค่ะ เพราะว่าเค้นมันอยู่นั้นให้มันออกมาค่ะ กดที่คลินิกส่วนใหญ่ดูแล้วจะไม่ทิ้งรอยเลยนะคะ ถ้าเทียบกับกดเองก็คือนิดเดียวก็มีรอยแล้วค่ะ
หลังจากที่รักษาสิวนะคะ หน้าดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ก็ยังจะมีขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนละค่ะ รอยสิวก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นเยอะเลย ตอนที่ยังไม่ได้เลเซอร์นะคะ กรอบหน้าตรงนี้ค่ะ มันจะมีรอยเยอะ แล้วก็มีตรงนี้ที่เป็นจุดใหญ่ๆ เด่นๆ ที่แกะเองอะค่ะ ตอนนี้ก็คือจางลงไปแทบจะไม่เห็นรอยเดิมแล้วค่ะ พอหลังจากที่หน้าดีขึ้นน่ะทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นค่ะ การใช้ชีวิตในประจำวันมันก็ง่ายขึ้น แต่งหน้าน้อยลง ใช้เวลาในการแต่งหน้าน้อยลง แล้วก็ใช้เวลาในการแต่งรูปน้อยลง ไม่ต้องซื้อเหมยตูพรีเมียมแล้วค่ะ <laughs> รู้สึกว่าโอเคขึ้นเยอะมากๆ ตอนถ่ายคลิปเราไม่ต้อง retouch เยอะมากขนาดนั้นรู้สึกว่าโอเคขึ้น เพื่อนทักมาถามว่า เฮ้ยวิวไปรักษาที่คลินิก Attitude มาใช่ไหม คอร์สแบบไหนอ่ะเราขอคำแนะนำได้ไหม เราก็บอกเพื่อนว่าเออมาเถอะเพราะว่าฉันหายมาแล้วเธอดูหน้าฉันแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะ ก็บอกเพื่อนไปแบบนี้ค่ะ <laughs> Attitude Clinic หมออยู่ประจำทำเองทุกเคส สิวหายจนต้องบอกต่อค่ะ